สัตตาหกาลิกพวกเภสัช ในที่นี้เนี่ยบางทีอย่าไปนึกถึงพวกยาพาราเซตามอลอะไรพวกนี้นะครับเภสัชในที่นี้คือเป็นเภสัชของพระ ก็หมายถึงพวกที่มันใช้เวลาพระอ่อนเพลียหนักๆหมดแรง คือเขาว่าป่วยไม่ถึงก็ต้องขนาดป่วยจะตายนะครับ <laughs> คืออาพาธในวินัยยังมีหลายอย่างแล้วแต่ว่าเรื่องอะไร อย่างอาพาธในกรณีฉันสัตตาหกาลิกได้เนี่ยแค่อ่อนเพลียก็ถือว่าฉันได้แล้วนะอ่อนเพลียมากๆอ่ะ เพราะฉันพวกนี้มันเพิ่มแรงเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเนี่ยมันสิ่งที่ให้พลังงานสูง มีแรงขึ้นมาทันทีเลย นี่ใครฉันอาหารไม่ได้นะหยอดน้ำผึ้งเข้าไปใส่พวกเนยเข้าไปอย่างเงี้ย ชีสอย่าไปฉันนะครับ ชีสอยู่ในพวกนมนะครับ ไม่ใช่ครับเนยที่ท่านจำไม่ง่ายพวกเนยคือเป็นพวกน้ำมันถ้าเป็นเนยที่เป็นฉันได้เนี่ยมันจะเป็นน้ำมัน เคยเห็นอาหารฝรั่งไหมครับที่เขาใช้เนยทำอาหารนะแทนน้ำมันนะเป็นเนยแบบนั้นแหละฉันได้
คือตอนถวายคือมันต้องเป็นน้ำ
ไม่เกี่ยว
เป็นก้อนได้
เป็นก้อนได้เพราะเนยมันโดนความเย็นมันก็เป็นก้อน ที่แต่ว่ามันสามารถละลายเป็นน้ำมันได้
พวกเนยมันจะเป็นไขมันนะครับมาจากนมก่อนขั้นตอนวิธีการเนี่ยมันเริ่มหมักแล้วเขาเอาไปปั่นเป็นมันแยกชั้นกันระหว่างไขมันกับโปรตีน
ถ้าฉันจะรู้เรื่องนี้จริงๆต้องรู้เรื่องปัญจโครสก่อน ปัญจโครสรสในที่นี้แปลว่าของเหลวนะครับของเหลวที่ได้จากวัว5อย่างคือนมสดนมเปรี้ยวเปรียงเนยใสเนยข้น ถ้าผมแปลเองของผมนะผมจะแปลว่าเนยหุงกับเนยสด เนยใสคือเนยหุง
คือ
เนยข้นคือเนยสด
เอาต้มแล้วผ่านการต้ม
ครับ คือถ้าแปลแบบนี้มันเข้าใจเลยว่ามันคืออะไรนมสดนมเปรี้ยวเปรียงเนยใสเนยข้นในบรรดา5อย่างนี้3อย่างแรกเนี่ยเป็นอาหารนะครับ นมสดนมเปรี้ยวกับเปรียงเนี่ยเป็นอาหารนะเป็นยามกาลิก ภิกษุสามเณรและผู้ถือศีล8ไม่สามารถบริโภคในเวลาวิกาลได้นะครับ ส่วนเนยใสกับเนยข้นจัดเป็นสัตตาหกาลิก ก็คือเป็นเภสัชในวินัย ถ้ามีเหตุคือป่วยก็สามารถบริโภคในเวลาวิกาลได้ ทางภิกษุสามารถเก็บไว้ฉันได้ตลอด7วัน เพราะเหตุที่มีความแตกต่างกันเช่นนี้จึงควรเข้าใจชัดเจนว่าสิ่งที่เห็นกันในปัจจุบันเนี่ยเช่นพวกโยเกิร์ตพวกชีสเป็นต้นเนี่ยมันควรจัดอยู่ในพวกไหนนะครับ เรื่องเก็บไว้7วันเนี่ยเฉพาะพระนะถ้าเป็นเณรเป็นโยมไม่มีผลเรื่องนี้นะครับเก็บไว้เท่าไหร่ก็ได้ บางทีก็ให้เณรเก็บก็ได้พระจะฉันเข้าไปขอเณร นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดพระเก็บ ก่อนจะเกิน7วันเนี่ยทำยังไงก็สละ พอเณรประเคนใหม่ก็เริ่มนับวันใหม่นี้เอานะครับ แต่ต้องสละก่อนมันเกิน7วันนะถ้าเกิน7วันแล้วสละนี่ไม่ทันนะครับฉันไม่ได้แล้ว ต้องไปทำอย่างอื่นแทน ฉะนั้นถ้าเกิดใครจะเก็บไว้ฉันพวกนี้นะ ผมแนะนำให้ท่านเขียนวันที่อะไรให้ชัดเจนไว้เช่นผมจะทำนี่เลยถ้าผมรับมานะผมจะเขียนใส่ปฏิทินไว้เลย หมดอายุวันไหน ผมกลัวลืมต่อมาอธิบายนะครับนมสดคืออะไร นมสดนี่มันไม่มีอะไรมากนะครับก็คือนมสดนั่นแหละนะครับไม่ได้ผ่านการต้มสมัยก่อน แต่นมสดทุกวันนี้เคยไปค้นข้อมูลดูมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะ มันมีการทำขั้นตอนเพิ่มเติมนะครับมีการไปแยกไขมันบ้างมีต้มไปอะไรเขามีทำวิธีการของเขาตั้งแต่ยี่ห้อก็ท่านดูสินมสดแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันรสชาติต่างกันนิดๆหน่อยๆเพราะมันไม่ทำเพิ่มเติมตามสูตรของแต่ละเขาทำกันไปนะ
แบบนี้มันอินเดียสดนี่คือ
อินเดียสดก็คือนมสดอย่างนั้นจริงๆ
จากเต้าเลยแล้วก็กินเลย
ครับ ก็สมัยพุทธกาล 2,000 กว่าปีก่อนอ่ะก็ทำอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องไปทำอะไรอื่นแล้วรีดออกมาจากวัวก็คือนมสดอย่างนั้นเลยนะครับ ส่วนนมเปรี้ยว ทางพุทธกาลก็อย่างนี้เหมือนกันนะคือแค่นมสดนั่นแหละที่มันทิ้งไว้จนเปรี้ยว
หมัก
ปล่อยธรรมชาติเลยให้มันมีจุลินทรีย์อะไรไปอยู่เองกับมันกลายเป็นนมเปรี้ยวไป แต่ทุกวันนี้นมเปรี้ยวไม่ใช่อย่างนั้นนะเขาไปใส่จุลินทรีย์ใส่ทำกรรมวิธีของโรงงานของแต่ละบริษัทเขาใช่ไหม แต่มีจุลินทรีย์ต่างกันนะแต่ละบริษัทอ่ะมันก็เป็นรสชาติต่างกันไปอีกเหมือนกันแต่ว่าถามมันอยู่ในนมเปรี้ยวไหมก็ยังอยู่อยู่นะเพราะผลลัพธ์มันเท่ากัน ถึงวิธีการมันต่างแต่ผลลัพธ์มันเท่าเดิมก็คือเป็นนมเปรี้ยวนั่นแหละ แต่ว่าเปรี้ยงกับเนยข้นเนี่ยพูดพร้อมกันไปเลย ทำไมต้องพูดพร้อมกันเพราะมันมาด้วยกันวิธีการทำอะ เอานมสดที่ทิ้งไว้จนนมเปรี้ยวแล้วเนี่ยนะครับเอาพูดไม่ต้องพูดงี้ดีกว่าเอานมเปรี้ยวเลยดีกว่า <laughs> เอานมเปรี้ยวเมื่อกี้ มาเทใส่ภาชนะแล้วกวนหรือปั่นนะครับ ปั่นเนี่ยผมพูดภาษาปัจจุบันนะ มาปั่นทุกวันก่อนก็ต้องใช้กวนเอาเนี่ยนะครับพอกวนเสร็จเนี่ยมันจะมีการแบ่งชั้น เป็นชั้นน้ำมันกับชั้นของแข็ง แข็งที่นี้ไม่ใช่แข็งโป๊นะครับแค่แข็งกว่าน้ำนะ ไอ้ของแข็งที่ว่ามันจะสีขาวๆนะครับส่วนที่เป็นน้ำมันเนี่ยคือเนยข้น ส่วนที่เหลือคือเปรียง เห็นไหมไอ้ส่วนที่เป็นน้ำมันเนี่ยคือเนยข้นมันแยกชั้นแล้วนะท่านนึกภาพออกไหมส่วนที่เป็นน้ำมันเนี่ยคือเนยข้นส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นเปรียงส่วนที่เหลือที่มันเป็นข้นๆขาวๆอ่ะ มีภาพให้ดูด้วยเหรอเปรียงอ่ะ
ปัจจุบันอะค่ะเขาใช้เป็นตัวกรีกโยเกิร์ตธรรมชาติอะค่ะแล้วก็มีการใส่ภาชนะที่แยกชั้นแล้วผ่านไปหนึ่งคืนอะน้ำเวจะ
ไม่ต้องไปคนเลยเหรอหรือไง
ไม่ต้องไปคนเลยค่ะบางคนก็ต้มบางคนก็ไม่ได้ต้ม
แต่ว่าวิธีการของเนยข้นต้องไม่ต้มนะต้องห้ามต้ม
ก็คือถวายอย่างนี้เลยเหรอคะ
ต้องแยกเพราะว่าเปรียงฉันไม่ได้
ก็คือรินเอาแต่น้ำใส
ใช่ต้องเอาเฉพาะเนยออกมา
อันนี้เรียกว่าเนยใส
อันนี้มีสองอย่างด้วยกันไอ้ข้างไอ้ขาวๆเนี่ยคือเปรียงไอ้ข้างเอที่ใสๆเนี่ยคือเนย
ข้างล่าง
ข้างล่างเนี่ยฉันไม่ได้ขาวๆฉันไม่ได้เป็นเปรียงข้างบนที่เป็นน้ำมันเนี่ยคือฉันได้เป็นเนย
ถือเป็นเนยใส
ต้องดูว่าเขาต้มหรือเปล่า
ไม่ได้ต้ม
ถ้าไม่ต้มก็เป็นเนยข้นถ้าต้มเป็นเนยใส ต้องแบ่งอย่างนี้ เนี่ยช่วยได้เยอะนะที่โยมพูดเมื่อกี้คือบางอย่างเนี่ยผมว่าถ้ารู้ความรู้ทางโลกด้วยก็จะดีมันจะได้พอนึกภาพออกเพราะบางทีในคัมภีร์อธิบายไปแค่นี้ ก็เรามาคิดกันดูว่าปัจจุบันมันคืออะไร ที่มาของที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับเอามาจาก ภูมิชสูตรไม่ใช่ไม่ได้กายอุปริปันธาตนะที่หนึ่งแล้วก็มาจากวิริยปัญหาตอนอธิบายลุกขะอเจตนาภาวะปัญหาเอามาจากสองที่นะครับมาอธิบาย คือประเด็นเนี้ยเคยคุยกันมาสมัยผมอยู่101สมัยนั้นตอนนั้นอยู่กับอาจารย์สุพล ถกกันเรื่องนี้แหละเรื่องชีสเรื่องอะไรกันก็ทำข้อมูลกันตอนนั้นนะครับมันไม่ได้พูดไปตอนนี้นะว่าเปียงมันขาวแต่พูดไปที่อื่น ท่านเคยฟังเรื่องอีกาที่ถูกถอนขนแล้วเขาเอาเปียงมาทาไหม กากลายเป็นกาขาวอ่ะ ทำให้เรารู้ว่าไอ้เปียงเนี่ยมันสีขาว แล้วก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่านมไงนมเปรี้ยวมันก็เป็นสีขาวอยู่แล้วด้วยนะครับไอ้ส่วนที่เป็นขาวๆก็เลยคือเปรียงกันแหละครับ หรือว่าเรื่องในชาดกก็จะมีหลายเรื่องเหมือนกันนะที่โพธิสัตว์เป็นคนขายเปรียงบ้างอะไรบ้างที่มันมีเกี่ยวกับเรื่องการขายเปรียงอ่ะก็จะมีพูดถึงสีขาวเหมือนกันนะครับ โยมพอรู้ไหมเรื่องเขามีขายเปรียงต่างหากไหม เอาเฉพาะเปรียงเลยอ่ะ
พอแยกได้เป็นอีโยเกิร์ตก้อนแล้วอะเขาก็จะขายไอ้ส่วนที่เป็นส่วนแข็งส่วนน้ำบางท่าน แล้วก็แบบไม่ได้ขาย กินเองอะไรอย่างเงี้ย
เขาถือว่าเขาเป็นโยเกิร์ตเหรอ
ค่ะ
งั้นโยเกิร์ตอาจจะอยู่ในเปรียงก็ได้นะแต่ตอนผมทำหนังสือเนี่ยผมบอกว่าโยเกิร์ตจัดเข้าในนมเปรี้ยว เดี๋ยวฟังที่โยมเขาว่าเมื่อกี้ โยเกิร์ตอาจจะเข้าในเปรียงก็ได้เอาจริงๆคือมันไม่ได้เสียหายอะไรเพราะสรุปก็คือเป็นอาหารเหมือนเดิม <laughs> ไม่ว่าจะจัดโยเกิร์ตเข้าในนมเปรี้ยวหรือในเปรียงมันก็คืออาหารเหมือนเดิมเนยใสต่อ เนยใสหรือที่ผมแปลว่าเนยหุงเนี่ย คือเอานมสดนมเปรี้ยวหรือเปรียงก็ได้หรือเนยข้นเองเนี่ยแหละก็ได้มาต้ม เมื่อต้มแล้วส่วนที่เป็นน้ำมันด้านบนคือเนยใสที่เหลือก็น่าจะเป็นเปรียงเหมือนเดิมนั่นแหละ เอาง่ายๆคือทำต่อจากไอ้ขั้นตอนเมื่อกี้ มาหุงซ้ำอีก
ก็มันชัดขึ้น
คือทำแบบนี้เพื่ออะไรมันจะมีความละเอียดของเนยมากขึ้นเป็นเนยที่ละเอียดขึ้นไปอีกเป็นลำดับ คือเป็นคนที่ต้องการของที่ประณีตมากๆอ่ะ ก็เรียกว่าประณีตโภชนะไงแปลว่าโภชนะที่ปนกับของประณีตนะครับมันจะมีอาบัติในเพราะการขอเป็นปจิตตีนะ คือปกติพระขออาหารแต่คนไม่ใช่ญาติไม่ใช่ผู้ปรนนาเนี่ยมีอาบัตินะครับ แต่อาบัติต่างกัน ถ้าขออาหารธรรมดาเป็นอาบัติทุกกฎนี่มาในเสขียวัตรแต่ถ้าเกิดขอพวกปณิตโภชนะ พวกอาหารที่ละคนกับพวกเนี้ยพวกเนยใสพวกอะไรพวกเนี้ยเป็นอาบัติปจิตตี เพราะแม้แต่อาหารเหมือนกันก็ประณีตต่างกันพวกนี้ถือว่าเป็นของชั้นสูงของประณีตของสมัยก่อน จบแล้วนะโหรสห้านะครับนมสดนมเปรี้ยวเปรียงเนยใสเนยข้นนะ ก็ให้รู้ว่าที่เป็นฉันได้ตอนวิกาลก็คือเนยข้นกับเนยใสสองอย่างวิธีการทำก็อย่างที่ว่าจะไหนนะครับเราเรียนรู้ไว้นะครับให้รู้ว่าที่ถูกยังไงผิดยังไงก็ว่าไปนะครับแต่ว่าบางทีอย่าเพิ่งไปโจทย์กันเรื่องนี้นะ ถ้ากรณีเขาฉันบางอย่างนะครับเพราะว่าบางทีท่านเข้าใจว่าฉันได้ก็มี คืออาบัติที่กรณีไม่จงใจต้องเนี่ยมันไม่ได้ทำอันตรายต่อสุคติและการบรรลุนะ เพียงแต่ว่าถ้ามีเหตุการณ์จริงขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสก็ลองคุยกันดู ถ้าเขาคอคุยได้นะดูก่อนนะเขารับฟังเราหรือเปล่าพูดเพราะว่าไม่จะได้ไม่ต้องไปเพ่งโทษกันเกินไปนะครับฉันท่านเป็นอาบัติแล้วอะไรไปมาถึงใส่กันก่อนนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเพื่อนไม่ครบนะครับสัตตาหกาลิกผ่านนะครับ ในใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยนะเมื่อกี้เพิ่งพูดไปสองอย่างนี่หว่าในใสกับเนยข้น น้ำมันที่มาในแบบจริงๆคือน้ำมันงานะครับแต่เอาจริงๆน้ำมันอะไรก็ได้หมดแหละ
น้ำมันพืชน้ำมันสัตว์
ครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับเรื่องน้ำมันนะ น้ำผึ้งก็ชัดอยู่แล้วตามศัพท์เลยน้ำผึ้งจะไปเอารังผึ้งมาด้วยนะ รังผึ้งมันเป็นอาหารนะน้ำผึ้งถึงจะฉันได้นะครับ น้ำอ้อยงบก็เอาทั้งสองอย่างเลยทั้งน้ำอ้อยก้อนทั้งน้ำอ้อยสดคือน้ำอ้อยเนี่ยไปได้สองกาลิกพิเศษมาก เป็นยามกาลิกก็ได้อยู่ในข้อเมื่อกี้ข้อก่อนเป็นสัตตาหกาลิกก็ได้อยู่ในตรงนี้ คือมันสามารถฉันได้สองแบบไงพอถ้าเป็นยามกาลิกพวกปานะเนี่ยฉันแบบเพื่อแก้กระหายแต่ถ้าเกิดเป็นสัตตาหกาลิกฉันเพื่อแค่อาพาธอ่อนเพลีย ก็เลยว่าแล้วแต่ว่าท่านเป็นอะไรอยู่ตอนนั้น ท่านก็ฉันให้เหมาะสมกับที่ท่านเป็นน่ะท่านอ่อนเพลียแล้วก็ฉันแบบเป็นสัตตาหกาลิกไป เพราะถึงเขาบอกว่าเจ็บไม่7 วันก็จริงนะท่าน ถ้าน้ำอ้อยสดเนี่ยผมว่าเก็บไม่ถึงอ่ะ บูดก่อน เว้นแต่ว่าถ้าเป็นน้ำอ้อยก้อนนี่จะเก็บได้นานขึ้นเคยเห็นไหมครับน้ำอ้อยงบอะน้ำอ้อยก้อน ทุกวันนี้เขามีคนทำจตุมัทุท่านเคยเห็นได้ยินไหมครับจตุมัทุ คือเอาพวกนี้แหละมาผสมกันของอร่อยสี่อย่างก็คือเอาพวกน้ำผึ้งพวกเนยพวกอะไรพวกนี้น้ำมันอะไรมาผสมกันกวน แล้วก็ต้องย้ำนิดนึงว่าไม่ใช่ฉันเรื่อยเปื่อยเลยครับเหมือนฉันตอนเย็นได้ใช่ไหมก็ฉันเอาฉันเอาจุกไปเลยไม่ใช่แบบนั้นนะครับฉันเพราะมีเหตุเช่นอ่อนเพลียหนักๆอะไรเงี้ยถ้าเราฉันเพื่อแก้อาพาธเลยจริงนะท่านเราจะฉันพอประมาณเองแหละไอ้งบตอนนั้นมี2ก้อนเล็กๆเนี่ยแค่2ก้อนเล็กๆเนี่ยเอาอยู่แล้วนะอ่อนเพลียเนี่ย มันทีมันแค่นั้นแหละนะครับมันไม่ได้ฉันเยอะอะไรขนาดนั้นหรอก ไอ้เรื่องฝันเปียกเรื่องอะไรพวกนี้มีผลนะฉันพวกนี้ถ้าเกิดเราร่างกายบริบูรณ์ดีแล้วไปฉันพวกนี้บางทีมันเคลื่อนได้เลยนะก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดเราแข็งแรงฟิตๆอยู่เนี่ยไม่ต้องไปหาฉันนะครับลืมอธิบายศัพท์ไปฟังสัตตาหกาลิกก็มาจากสัตตะกับอาหะ อาหะแปลว่าวันสัตตะแปลว่า7สัตตหะคือ7วัน พอได้ไหมจะได้รู้ศัพท์ด้วยนะครับว่ามันมายังไงนะ